สาวน้อยแสนซื่อคนนี้มาเวทีของเราด้วยเหตุผลที่ทุกคนคาดไม่ถึง จะเป็นอะไรนั้นไปรับชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออีวิรัญชนาแก้ววงศา มาจากจังหวัดเลยค่ะ
น้องอีเรียนชั้นไหนลูก
ชั้นม สอง ค่ะ
มสองโรงเรียน
โรงเรียนปากชมวิทยาค่ะ
ปากชมเห็นว่าหนูมาตรงนี้นี่ จุดประสงค์หลักไม่ใช่มาแค่การร้องเพลงอย่างเดียว อยากมาประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักจังหวัดเลย
ค่ะ
อ่ะอยากจะแนะนำอะไรกับความเป็นเลยให้ให้พี่น้องได้รู้จัก
หนูอยากจะมาเชิญชวนผู้ชมทางบ้านไปเที่ยวอำเภอปากชมของหนูค่ะ ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวมีแลนด์มาร์คใหม่ที่เกิดขึ้นคือสร้างพญานาคสูง สิบเก้า เมตรค่ะ
สิบเก้าเมตร เสร็จหรือยังลูกสร้างเสร็จหรือยัง
ตอนนี้กำลังสร้างค่ะ
อยู่ที่ไหนครับสร้างที่ไหน
ริมแม่น้ำโขงค่ะ
ริมแม่น้ำโขงเลยพญานาคสิบเก้าเมตรก็สูงนะฮะเวลาตั้งขึ้นข้างบนเนี่ยจะสูงมากนะแล้วมีอะไรอีกลูกปากชม
มีภูลำดวนค่ะ
ภูลำดวนมีดียังไง
มีเป็นสถานที่ชมวิวค่ะ ฝั่งแม่น้ำโขงกับทางอำเภอปากชมค่ะ ชมวิวได้
อืม
สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ แล้วก็มีสกายวอล์คคนจนคือสะพานให้เดินชมวิวค่ะ
อืม สกายวอล์ก
คนจน
คนจนมันเป็นยังไงลูกเหมือนว่าเป็นครั้งแรกมั้งที่ได้ยิน
เออดี
อยู่ที่ปากชมมันเท่ตรงนี้
เท่ดีอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นยังไงลูกสกายวอล์กคนจน
เอาทำสะพานด้วยไม้ไม้ค่ะ
ระหว่างจุดไหนไปจุดไหนครับ
ทางขึ้นภูลำดวนนะคะ
อ๋อทางขึ้นภูลำดวน
ตรงจุดขึ้นไปแล้วนะคะ จะเป็นทางเดินให้ชม
ทางเดินทางเดินคนจน
เห็นวิวฝั่งแม่น้ำโขง หน้าหนาวก็จะเป็น
อืม
หมอกทะเลค่ะ สวยงาม
ไปทะเลหมอก
อ๋อใช่ค่ะทะเลหมอก
แล้วก็แม่น้ำโขง เออเรียกกลับกันก็จำได้ดีนะหมอกทะเล
เออแจ่ม
เคยขึ้นไปไหมเราเคยขึ้นไปไหม
เคยขึ้นไปค่ะ แล้วก็ไปถ่ายรูปสวยสวยมากค่ะเห็นทั้งฝั่งลาวด้วยค่ะ
สวยมาก วันนี้ตั้งใจมาบอกความเป็นปากชมจังหวัดเลยให้พี่น้องได้รู้จักอย่างน้อยเราก็ได้ยินศัพท์คำว่าแลนด์มาร์คซึ่งจะสร้างพญานาคสูงสิบเก้าเมตรสองเราได้ยินศัพท์ส่วนตัวครูได้ยินเป็นครั้งแรกนะสกายวอล์กคนจนเท่มาก
ค่ะ
จะไปสัมผัสได้ที่ปากชมบนภูลำดวนขึ้นไปแล้วจะเห็นทะเลหมอกและก็ทิวทัศน์แม่น้ำโขง
ใช่ค่ะ
นี่คือจุดมุ่งหมายแรกที่น้องอีมาที่นี่
ค่ะ
ทราบว่ากว่าจะมาได้นี่ที่จังหวัดเลยมีการออดิชั่นออดิชั่นเป็นการภายในเพื่อคัดเลือกคนที่ดีที่สุดมารายการนี้ถูกไหมลูก
ใช่ค่ะ
อืม
เพิ่นจัดเทศกาลกินปลาลุ่มแม่น้ำโขงนะคะจัดเวทีประกวด
อืม อืม
ถ้าชนะ หนึ่ง สอง สาม ก็จะส่งมารายการไมค์ทองคำค่ะ
โห นี่ฮะวิธีคิด วิธีคิดของแผ่นดินที่เขาจะสร้างบ้านสร้างเมืองให้คนไปเที่ยว เขามีความคิดกว้างไกลมีวิธีคิดที่ดีการที่น้องอีมาวันนี้จะพูดได้ดีไม่ดีแค่ไหนก็ตามครูเชื่อว่าคนที่ดูอยู่รู้จักปากชม
หาจุดนะ ใช่
และจะอยากไปเที่ยวปากชมทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
จะร้องเพลงอะไรลูก
เคียวเกี่ยวใจค่ะ
เกี่ยวเกี่ยวใจ เชิญครับ
หนาวแล้วนะพี่จ๋าสัญญิงสัญญายังจำได้ไหม หนาวจนจะขาดใจ กอดหมอนร้องไห้ หัวใจเฝ้าแต่รอ
เป็นธรรมชาติดีนะลูกหนูพูดยังไงหนูก็ร้องแบบนั้นแต่ว่าบังเอิญการพูดของหนูเนี่ยมันจะยันยานไง ร้องเพลงมันก็เลยยานตามลูก
จะมาสู่ขอ
หนูเสียงเพราะนะเสียงดีแต่ว่าทำนอง มันยังผิดอยู่ลูกเพลงนี้มันเป็นเพลงช้าอยู่แล้ว พอพอร้องให้มันยืดมันก็เลยดูไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่ แต่เสียงหนูดีนะลูกนะยังไงเป็นกำลังใจให้ลูก
ค่ะ
จริงๆนะร้องดีกว่านี้เยอะ แต่วันนี้ตื่นเต้น ใช่ไหมลูก
ค่ะ
ความตื่นเต้นมันก็เลยทำให้ดู อาจจะปะติดปะต่อกันไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้เริ่มต้นเก่งมากลูก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านจ้า
ขอบคุณค่ะ
ผ่านลูก
ขอบคุณค่ะ
ใช่
โอ้โหเชียร์อยู่ตั้งนานครับได้ตั้งสามผ่านนะครับเอ้าคนต่อไปขอให้ได้สามผ่านเหมือนกันนะครับไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อลิฟนครินทร์ ศรีหานาม อายุ สิบห้า ปี
น้องลิฟเป็นคนจังหวัดอะไรลูก
จังหวัดบึงกาฬครับ
แล้วทำไมวันนี้ถึงอยากมาบนเวทีไมค์ทองคำลูก
อยากมาตามหาแม่และก็อยากมาตามตามความฝันครับ
แล้วแล้วเดี๋ยวลูกเอ่อแล้วทุกวันนี้อยู่หนูอยู่กับใคร
กับตากับยายครับ
แล้วคุณพ่อล่ะคะ
คุณพ่อไปมีครอบครัวใหม่ครับ
ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันไป ผมก็ไม่ได้ติดต่อคุณพ่อคุณแม่นะครับ แรก ๆ ก็ติดต่อกันอยู่ครับ แต่ว่าพอหลังๆมาก็ไม่ได้ติดต่อครับ แล้วคุณแม่ก็เงียบหายไป แล้วก็ไม่ได้ติดต่อมา
โกรธคุณแม่ไหมที่คุณแม่ทิ้งเราไป
ก็ไม่โกรธครับ เพราะว่า คุณแม่ก็ดีครับ แต่ว่า แค่ไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมถึง ไม่ติดต่อกลับมาทางบ้าน ตากับยายก็บอกว่าเดี๋ยวแม่ก็กลับมาแบบว่าแม่อาจจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่ เดี๋ยวแม่ก็โทรมาอย่างนี้ครับ ก็มีความหวังครับ แต่ว่าคิดว่าเมื่อไหร่จะเจอก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ก็บางทีก็รู้สึกน้อยใจครับ เวลาเห็นคนอื่น ได้ไหว้แม่ไหว้พ่ออย่างนี้ ก็รู้สึกน้อยใจที่ไม่ได้ไหว้ แต่ว่าก็ดีใจนะครับที่ได้อยู่กับตากับยาย เหมือนตากับยายเป็นพ่อกับแม่คนที่สอง บางวันก็ไม่รู้สึกขาดหายอะไร เหมือนว่ามีคุณพ่อคุณแม่อยู่ข้างๆอยู่แล้วครับ
วันนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วหนูอยาก อยากจะมาตามหาแม่ก็ก็พูดพูดกับท่านได้เลยลูก
แม่ครับ อยากให้แม่กลับมาหา อยากให้ แม่กลับมาหาตากับยาย แล้วก็คิดฮอดแม่ครับ รักแม่ครับ
กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเว ชะโลมเสียงเพลงไปบนโลกกลอ เพลงอายจงแทรกซ้อนสู่พฤกพงดงดอน กล่อมสิ่งคอนทั่วคุณเขา แหวกม่านเมฆาสู่ฟ้า อำไพ เทวะองค์ใดทุกใจเงียบเหงา เพลงนี้จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้า วิมานชิมพลี ว่างว่างกลางทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยว ไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะแทรกเสาะสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดี และปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สักสามนาที ฟังเสียงเสรีนักเพลงยากไร เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เว ที
ลิฟครับ
ครับผม
ถึงแม้ว่าลิฟอาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อลิฟอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณแม่แล้ว แต่อยากบอกว่าสิ่งที่พ่อกับแม่ทิ้งไว้ให้ลิฟ มัน มหาศาลมากลูก
ครับ
ก็คือเสียงของหนูลูก
ครับผม
เสียงเพราะเสียงมีมนต์เสียงมีเสน่ห์มาก เสียงเขาเรียกเสียงสวรรค์ดีกว่าเนาะอย่างนี้เนาะแต่กับการร้องหนูยังไม่เก่งนะลูกนะแต่แต่ก็เห็นเลยลูกมันมีพรสวรรค์ทุกอย่างเลย
ครับผม
ตอนนี้สิ่งที่หนูขาดมันคือประสบการณ์ ประสบการณ์ลูก
ครับ
ต้องเก็บเกี่ยวแล้วฟังเพลงเยอะๆฝึกฝนให้เยอะๆออกกำลังกายเสียงให้เยอะๆหาเวทีขึ้น แล้วก็คลี่คลายตัวเองให้มากกว่านี้
ครับ
สบายๆมากกว่านี้ตอนนี้ยืนแข็งทื่ออย่างเดียวเลย มันก็ทำให้ขณะที่ร้องมันไม่มีเสน่ห์แต่หนูค่อยๆปรับไปลูก
ครับผม
แต่การออกเสียงทุกอย่างมันดีแล้ว มันดีแล้วแค่รอเวลาแค่นั้นแหละลูก สู้ต่อไปนะลูกนะเย็นๆไว้หนูทำได้ค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
เสียงพิเศษมากลูก เสียงเพราะจริงๆ เสียงเพราะแล้วก็คีย์สูงด้วย หนูร้องเพลงนี้จริงๆเหมือนต้องเขย่งร้องอะ แต่ยืนเฉยๆยังเปล่งออกมาได้นี่พิเศษจริงๆ คือเสียงที่มีตอนนี้เนี่ยแน่นอนวันนี้อาจจะยังร้องไม่เก่ง ยังมี บางอย่างที่ต้องพัฒนา หรือปรับปรุงอย่างเช่นการ control เสียงมีอาการเพี้ยนนิดๆหน่อยๆ แต่โดยรวมแล้วคือ เป็นเสียงเพราะ เสียงสวรรค์นะลูก นั่นคือสิ่งที่
ขอบคุณครับ
คุณพ่อคุณแม่ฝากไว้ที่ตัวหนู เก่งมากครับ เชิญชมนะครับ
ขอบคุณครับ
เชิญพี่โน้ตเลยครับ
เหมือนดูบัวขาวร้องเพลง
<laughs>
ต้องยิ้มยิ้มนะลูกนะ
เออเออเออ
ต้องยิ้มยิ้มนะครับ
เขาร้องเพลงคนกล่อมโลกผมนึกตั้งนานว่าเสียงเขาคล้ายใครเขาคล้าย เพชรโพธาราม
อืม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 ตชดขอร้อง
เสียงออกแนวผู้หญิงหน่อยๆแต่มันมีความ
สาก
ไพเราะอยู่นั่นนะทางเสียงมันประมาณนั้นนะลูก
ครับ
ฝึกเยอะๆนะครับ
ครับผม
ต้องยิ้มให้สดใส ผิวเราไม่สดใสแต่เวลายิ้มแล้วมันจะสดใส
ครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ผ่านแล้ว
ขอบคุณครับ
หวังว่า พลังเสียงและความตั้งใจของลิฟ จะทำให้ได้ยินไปถึงคุณแม่นะลูก
ครับผม
และให้ท่านกลับมา
ครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ซ้ำนี่ตากับภูมิใจเลยมันที่จังไรกะยา
ดีลูก
ดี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 ที่สุด นี่แหละเอาคำแนะนำของครูสลาไป
ไปปรับปรุงเจ้าของ
จุดประสงค์ผมมาวันนี้ก็เพราะผมอยากร้องเพลงโชว์ด้วยครับอยากร้องเพลงที่ตัวเองแต่งครับ
วาสนาของเฮามันมีหน่อย คิดอยากสอยสองดาวก็ห่างเหินสอยผิดถูกสามดาวเป็นผัวเพิ่นขอหน้าเมื่นได้เป็นหน่อยก็เอา อยู่ต่อมาคู่จาเพิ่นมาเยอะ
เอาให้จบพี่